ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Tachikimi นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา เล่นทาจิ ออฟเลน สายแดง <laughs> บอกว่าสายแดงหรือเปล่านะ ไปดูกันเลยเนาะ rune ก็เอาไว้ให้แล้วนะ ก็ตอนนี้ก็เจอตัวอะไรไม่รู้ ตัวเก่า <laughs> เบต้าตัวเก่า ทั้งสองตัว เก็บก่อนเก็บดิ เก็บเองเก็บโอ้ย ไปแล้วมอท็อป แหลกแหละ เครื่อ <laughs> งไปแล้วโอ้โห รอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ปาด แปะ <laughs> แปะหนึ่งที เอาไง จุดขึ้นมา ไปไหนเพน เทพเจ้างั้นหรือ <laughs> เทพเจ้าดูจะสู้กับมอทอนอ่ะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนเดี๋ยวช่วย หนึ่งดิ โอ เคอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าเพิ่งห้าวเพื่อนอย่าเพิ่งห้าว <laughs> อย่าเพิ่งห้าว เก็บตัวเล็กก่อนเก็บมังกรตัวเล็กก่อน เพน จะเอาก็เอาเถอะ ไม่ว่าอะไรละ เอาดักตัวใหญ่ก่อนแป๊บหนึ่ง เก็บไปเก็บมาเนี่ย ก็เล่นช่ำอย่างนี้ละระดับหนึ่งนะสำหรับทาจิเนี่ย ก็ เบต้าบ้านไหนเอาฟาร์มมาเนี่ย <laughs> เพนป้อมเพนช่วยนะ <laughs> ไม่ทันขาดคำโอ้ยไม่โอ้โหโอ้ คือช่วงต้นเกมเรา ทำอะไรกับมันไม่มากเนาะ ก็รอไอเทมไว้ ชิ้นที่2จะเป็นทารอนเนาะเพราะว่าตานี้แทงเยอะ เมด2ตัวแทง2ตัว แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้1ตัว <laughs> ป่าหนึ่งทีโอ้ยเพนป้อม <laughs> เจ้าอย่างนี้ใช่ไหมเพนอ่ะเดี๋ยวช่วยเอา <laughs> โอ้โหเพน อย่าป้าคิวโอ้โห เก็บก่อนเก็บตัวเล็กหาเงินก่อน เตียวเซียนเตียวเซียนมาทางไหนไม่รู้ แต่ที่แน่ๆดูมันก่อน ดูไว้ว่ามันจะทำอะไร แล้วค่อยพิจารณา เก็บเคลียร์ wave ก่อน เคลียร์ wave ก่อนไปกลาง หรือไปเลนไหนดี ไปดูทีหลังก็แล้วกันนะ กลับบ้านก่อน กลับบ้านกลับวอก่อน เดี๋ยวเขาไม่กลับบ้านกลับวอเดี๋ยว HP มันก็ จะเหลือ zero พอดีเลย HP มันมีจำกัดเนาะทาจิเนี่ยมัน ได้ยินว่าน่าจะ nerf ulti แต่ skill passive มัน คิดว่ามันดีอยู่นะ มันมีข้อดีอยู่หลายอย่างนี่แหละ ไม่มีคนเฝ้าก็ ตีแบบกองโจรนะครับ <laughs> ตีเนี่ยเอาตีดิตีคลิปตี ตีโอ้เย่ ตีแล้ว โอ้โห นี่ มันเลนล่างมันจะหนักกว่าเดิมนะมันไม่มีคนไปช่วย <laughs> เลนล่างนี่มัน ยังกลับอะไรไม่รู้แต่เลนบน เลนกลางสงบแต่เลนล่างนี่ เลน ยังกลับอะไรไม่รู้ ลืมแล้ว โอ้มายาสตันนี่อันติ หมุนนะม้าหมุนนะ ม้าหมุนเลย ม้าหมุนม้าหมุนหรือจะปาดโดนปาดโดนปาดอันติส่วนฟิกเกอร์ ถ้าไม่ฟิกเกอร์น่าโดนป้อมตีตายก่อน เวทบัฟดีกว่าเวทบัฟ ก็ ช่วงนี้ ต้นเกมเราต้องเวทบัฟแดงไปก่อนเนาะ กลางเกมค่อยว่ากันทีหลัง มอทอสอีกแล้วเหรอ มอทอส มอทอสเอามาก็มาดิ โดใช่ไหมโดใช่ไหมเอสกิลใช้ไปแล้วใช่ไหม ปังหนึ่งดิเอ้ย โอ้โหก็ตาย ตีก่อน อย่ามาโอมาอย่า มาอย่ามาดิอย่าเข้ามา เมื่อกี้แค่อ่อนข้อประมาณนั้นนะ เก็บสแต็กกับ ตัวไหนดีก็เป็น object ก็แล้วกันเก็บ object ก่อน เดี๋ยวคนอื่นมันจะแย่งเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ชิ้นที่3น่าจะออกเป็นดาบกันเวทนี่แหละ ของดาบกันเวท เอาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยผิดแล้ว ปึ๊บแล้วก็ โดด โอเคสวยคิวเลน คิวเลน <laughs> ลืมไปว่า ตอนนี้กดเจอกับป่า2ตัวนะครับ <laughs> ไม่มีโลม <laughs> ไม่มีคนเล่นโลมให้นะครับ <laughs> เคลียร์เว็บ หาเงิน น่าจะ work หรือมั้ง เฮ้ยจะไวขนาดนั้นเลยเหรอ เก็บ object ก่อน ปึ๊บ ข้างบน ข้างบนเลนบนนี้เดี๋ยวเส้นกำลังเคลียร์เว็บใช่ไหมเนี่ย ขโมยเว็บ <laughs> ขโมยเว็บป่าไปก่อน ชิปหายแล้ว โอ้ยเข้าโอ้โหดู ยาโอ้โหเกือบตายเกือบตายยาคาริยา อย่าใช้ปืนกลมายิงพี่ดิ อย่ายิง <laughs> รีเลือดก่อนรีเลือด ปึ๊กครับ โอเค สวย ผู้เล่นคนที่6ใช่ไหม ผู้เล่นคนที่6 thank you thank you ที่ตีป้อมให้นะ โอ้ยจะไหวเนี่ยโอ้เวต้า เลือดอ่อนอ้าวเจียวเซียน แปะ ยังกับขนม <laughs> ไม่ต้องพูดเลยเจียวเซียนยังกับขนม ขนมกรอบๆกินแล้วรู้สึกกรอบใจ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ตีป้อมก่อน อุ้ยอย่าป้อมเยอะโอ้โห ป้อมอะไรจะตีแรงขนาดนี้เนี่ย วิ่งหนีกันเลยก่อนยิงปืนอะไรไม่รู้ <laughs> หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เก็บ stack ก่อน stack ธรรมดา <laughs> ไม่ใช่ stack 4 ดิ ก็นะ ครับปออีกแล้ว จะทำอะไรดี ก็ไม่รู้เหมือนกัน เล่นกลางมันมีเว็บ ไม่มีเว็บน้อยจัง ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไอ้เจ้าเสี้ยมอยู่ในพุ่มเปล่าเนี่ย ฮ่าฮ่าจริงๆด้วย เคลียร์เว็บให้วีล่าก่อนแปะ เลนล่างมีเว็บอยู่หนึ่งเว็บ กับมังเกาะกับนก หนึ่งตัว ตีก่อนเดี๋ยวมีคนมาแย่ง ไอ้เลนกลางมันก็ชอบไฟ ก็อันทีมไฟดีจังเลยเนี่ย จะเข้ามาช่วยได้ไหมเนี่ย เล็งตัวไหนดีไอ้ ไม่กว่า แปะ เจอเซียนเอ้ยเฮ้ยมันเก็บสแต็กไม่ได้ ค้างเปล่า สวยคิวเลน โอ้ย กระตุกกระตุกกระตุก <laughs> ไม่ได้ล้างเครื่องมานานละ เลยเป็นแบบนี้ โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนอย่าโดนป้อมตีตาย ถ้าแทงป้อมนี่น่าจะ แตก 100% ไม่มี 50-50 แล้วนะ คิวเลนเหลือเว็บให้ว่างดี เอา dark wave 2ก็ได้ เอา dark ล่าง2ก่อน โอ้โหวีล่าเข้าไป จะเข้าไปคนเดียวทำไมเนี่ย ไม่ต้องว่าขีบก็ได้ อันนี้เก็บ stack อย่างง่ายดายแปะ คนอื่น stun แต่ผมไม่ stun ในใจน่ะ มีแต่ ทุย ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> โอมาจ้าพี่มาแล้วจ้ะ ขยับมาใกล้ๆ ขยับมาใกล้ๆหน่อยสิ แปะแปะ แปะ เคลียร์กลาง ไอ้ เว็บบนคงไปไม่ทันแล้วล่ะป้อมแตกก่อน <laughs> ป้อมแตกแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ วีล่าก็ไปแล้วเนาะ วีล่าไปเคลียร์แล้ว เก็บไอ้ต้นเล็กตรงนี้ก่อน สวยเลน เอ้ยเลนขวาน่ะเลนขวา เลนขวาใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งไปใส่เดียวกับมันนะ <laughs> ไหวหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ รอของก่อนเนาะ รอดาบแดง มีดาบแดงเสร็จพวกเองเตรียมตัวย้ายของได้เลย <laughs> ย้ายของกลับบ้านได้เลย ไม่สิก็เลยก็ต้องเรียกคำนี้ว่ากลับบ้านทางลัดได้เลย เตรียมตัวกลับบ้านทางลัดได้โอ้ เฮ้ยสวยเพนเฮ้ยโดดแปะ โดดหนึ่งได้สอง แทงสองตัวเลยสู้ๆ Tachi เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาครับเข้ามาเอ้ยเอ้ยเอาเพื่อนอย่าลัดทำไมนะ อย่าลัดดิวีล่าโอ้โห ลัดชอบทำไมเนี่ยไม่ต้องมาก็ได้นะ เกิดใครพวกนี้มันไม่มาเราน่า 2-1 ได้แล้วนะ <laughs> เทต้า ไอ้คิวเลนล้วงเลยเหรอล้วงเลยเหรอ <laughs> ล้วงข้างในบ้านเขาเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เลือดเองมีไม่เยอะ จะตีป้อมก่อนโอเค ตอนนี้ในดาบแดงเป็นที่เรียบร้อย ลืมดูเมื่อกี้ลืมดู <laughs> เมื่อกี้ลืมดูว่าได้ดาบแดงแล้ว เหลือแต่กันเวทใหญ่เนาะ เหลือแต่ออกทอยเนี่ย โอเคเพราะว่าเจอ carry ที่ไม่ใช่ carry <laughs> อย่างเช่น แครี่กับเซียวเซียน ในสองตัวก็ต้องออกทอยกับดาบตัดเวทไว้นะแปะ ไม่ต้องเดิน <laughs> โอมาไม่ต้องเดิน ไปเดินในแอสการ์ดเลย ถอยก่อน เอ้ย ตันให้แล้วหนีดิ หนีไปดิ ก็ คิวเลนจะล้วงขนาดนั้นเลยเหรอ ปึ๊บเดี๋ยวล้วงให้ จึ๊บ แปะ มอทอสมอทอส มอทอสตัวตบแปะกระโดดหนึ่งทีแล้วก็จบโอเคพอ ละเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ววันนี้เหนื่อยแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอกลับลาคุณผู้ชมก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย